านเม้นต์ไม่เจอไงแบบว่าหมายถึงว่าแบบคือนอกจากมันไกลด้วยแล้วเม้นต์ไม่ขยับเลยผมก็เอ้ย ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ ไปแล้วนะครับ 5 ทุ่มแล้ว ฝันดีนะจ๊ะ เดี๋ยวหลังมาใหม่ ฝันดีครับ ฝันดีนะครับ เดี๋ยววันที่เท่าไหร่มีงานนะผมเช็คก่อนเผื่อแบบ ดูงาน แป๊บนะก่อนไป งานที่จะได้มาเจอทุกคนอีกนะ วันที่26ใช่ไหมล่ะวันที่26มีตรงพระราม2แต่เหมือนแบบวันนี้คุยพิษณุว่าอาจจะมีวันที่23ด้วยครับ เดี๋ยวรอ confirm แล้วเดี๋ยวมาบอกนะ เผื่อมาเจอกันอีก บ๊ายบายฝันดีครับ ไปแล้ว